ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับไปที่จังหวัดพังงาครับได้มีการจัดประมูลป้ายทะเบียนรถสวยครับมียอดการประมูลนะครับมากกว่า สิบสี่ ล้านบาทครับ นี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยในพื้นที่จังหวัดพังงาครับโดยจ่าสิบตรีสานนท์วรพันธ์ขนส่งจังหวัดพังงาครับได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดพังงาได้มีการจัดประมูลทะเบียนรถเลขสวยครับหมวดกอไก่จอจานเกื้อกูลสรรเสริญเจริญร่ำรวยจำนวน สามร้อยเอ็ด หมายเลขครับสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนนะครับหรือว่ารถเก๋งนั่นเองครับโดยมีการประมูลในรอบแรกก็คือทางเว็บไซต์ทะเบียนรถ ดอท คอม ครับแล้วก็ปิดประมูลไปแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาครับวันนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดประมูลนะครับที่โรงแรมเลอเอราวัณพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาแล้วก็ได้เงินนะครับในการประมูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทครับโดยทะเบียนรถที่มีการประมูลนะครับต่ำสุดนะครับก็ได้แก่ป้ายทะเบียนนะครับกไก่จอจาน สามสามศูนย์ศูนย์ จำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ
ขณะที่ทะเบียนรถที่มีผู้สนใจประมูลสูงสุดนะคะ ได้แก่หมายเลขนะคะ ทะเบียนกไก่จอจาน เก้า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  ค่ะ มีราคาประมูลอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก เพื่อเป็นทุนสนับสนุนและส่งเสริมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนต่อไปค่ะ